สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเรื่องพีชคณิตบูลีนนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้ก่อนว่าพีชคณิตบูลีนคืออะไร พีชคณิตบูลีนนะคะ เป็นเทคนิคทางคณิตศาสตร์นะคะ ในการวิเคราะห์และออกแบบวงจรตรรกะ ที่ใช้ในการลดรูปสมการ หรือฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะ เรามาดูทฤษฎีของพีชคณิตบูลีนกันเลยค่ะ ทฤษฎีบทที่ 1 นะคะ เขากล่าวทฤษฎีบทที่ 1 ก็คือ commutative law เป็นกฎของการสลับที่นะคะ กฎของการสลับที่ก็คือกอไก่ A or B เท่ากับ B or A อันนี้ก็คือกอไก่นะคะ ต่อไปขอไข่ A and B เท่ากับ B and A มาดูทฤษฎีบทที่ 2 กันเลยค่ะ ก็คือ associative law ก็คือกฎของการจัดหมู่นะคะกอไก่ วงเล็บเปิด A or B วงเล็บปิด or C เท่ากับ A or วงเล็บเปิด B or C วงเล็บปิดนะคะ ต่อไปขอไข่ วงเล็บเปิด A and B วงเล็บปิด and C เท่ากับ A and วงเล็บเปิด B and C วงเล็บปิดนะคะ ต่อไปมาดูทฤษฎีบทที่ 3 กันเลยค่ะ Distributive law ก็คือกฎของการกระจายนะคะ กฎของการกระจายมาดูกันเลยค่ะ A ก็คือ ขออภัยค่ะกอไก่ A and วงเล็บ B or C วงเล็บปิดเท่ากับ A and B or A and C นะคะ ต่อไปขอไข่นะคะ จะเป็น A or วงเล็บเปิด B and C วงเล็บปิดเท่ากับวงเล็บเปิด A or B วงเล็บปิด แล้วก็ไม่ได้ใส่เครื่องหมายคูณหรือไม่ได้ใส่ and ไว้ก็คือจุดนะคะ แต่ก็เป็นวงเล็บติดกันก็เท่ากับมัน and กันอยู่ก็คือ and กับวงเล็บเปิด A or C วงเล็บปิดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นทฤษฎีบทที่ 4 นะคะ Identity law ก็คือกฎของเอกลักษณ์นั่นเอง A กอไก่ A or A เท่ากับ A นะคะ ต่อไปขอไข่ A and A เท่ากับ A นะคะ ทฤษฎีบทที่ 5 นะคะ ก็คือ negation law กฎของการนิเสธนะคะ ก็คือกอไก่ วงเล็บเปิด A bar วงเล็บปิดเท่ากับ A bar ต่อไปขอไข่ A bar bar เท่ากับ A เพราะว่า bar ตัด bar นะคะ ต่อไปทฤษฎีบทที่ 6 นะคะ redundant law ก็คือกฎของการลดทอนนั่นเองกอไก่ A and วงเล็บเปิด A ขออภัยค่ะ A or วงเล็บเปิด A and B วงเล็บปิดเท่ากับ A นะคะ ต่อไปขอไข่นะคะ A and วงเล็บเปิด A or B เท่ากับ A นะคะ ต่อไปทฤษฎีบทที่ 7 นะคะกอไก่ 0 or A เท่ากับ A ก็คือ 0 บวกอะไรก็ได้ตัวมันเองนะคะ ต่อไปขอไข่นะคะ 1 and A เท่ากับ A ก็คือ 1 คูณอะไรก็ได้ตัวมันเอง ต่อไปขอคอควายนะคะ 1 and ขออภัยค่ะ 1 or A เท่ากับ 1 จะเป็น A บวกบวกหรือ AB ไม่ได้นะคะ เพราะว่าค่าสูงสุดในวงจรดิจิตอลมีค่าเป็น 1 เท่านั้น เราก็เลยได้ 1 นะคะ ต่อไปงองู 0 and A เท่ากับ 0 ก็คือ 0 คูณอะไรก็ได้ 0 นะคะ ต่อไปทฤษฎีบทที่ 8 นะคะกอไก่ A bar บวก A เท่ากับ 1 ขอไข่ A bar คูณ A เท่ากับ 0 ก็คือ A bar and A เท่ากับ 0 ค่ะ ต่อไปทฤษฎีบทที่ 9 นะคะกอไก่ A or A bar and B เท่ากับ A or B นะคะ ต่อไปขอไข่นะคะ A and วงเล็บเปิด A bar or B วงเล็บปิดเท่ากับ A and B นะคะ ต่อไปมาดูทฤษฎีบทที่ 10 กันเลยค่ะ De Morgan นะคะ law ก็คือกอไก่ A บวก B บาร์ยาวนะคะ เท่ากับ A bar and B bar ขอไข่ A and B บาร์ยาวนะคะ เท่ากับ A bar or B bar ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลย อันนี้คือเราได้เขียนตัวอย่างหรือเขียนโจทย์ตัวอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกเราต้องมาสร้างตารางความจริงกันก่อนนะคะ การที่เราจะสร้างตารางความจริงได้เราต้องมีสมการแล้ว เพราะนี่ก็คือสมการของเรา แล้วเราก็ต้องมาสร้างตารางความจริงก่อน ก็สมการของเรามีอยู่ 3 ตัวแปร ก็เอา 2 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 8 นะคะ ค่ะ มาสร้างกันเลย A ก็คือ 0 0 0 0 1 1 1 1 ต่อไป B นะคะก็เป็น 0 0 1 1 0 0 1 1 C 0 1 0 1 0 1 0 1 A bar ก็คือนิเสธของ A ก็คือจะกลับกันนะคะ A เป็น 0 A bar ต้องเป็น 1 1 1 1 0 0 0 0 ต่อไป B bar ก็คือส่วนนิเสธของ B B ก็คือ 0 นิเสธของมันก็คือ 1 1 0 0 1 1 0 0 C bar ก็คือนิเสธของ C ก็คือ 1 0 1 0 1 0 1 0 ต่อไปเรามาจะรู้ได้ไงว่าหาอะไรต่อ เราก็มาดูที่สมการเลยค่ะ ว่าต้องเอาตัวไหนบ้าง ต่อไป A and B นี่เราก็เอามาลงในตารางเลยค่ะ A and B ก็คือเอาช่องตาราง A และช่องตารางของ B มา and กันก็คือมาคูณกันนั่นเอง เราจะดู 2 ช่องแรกนะคะ 2 ช่องนี้ 2 ช่องนี้ก่อน A and B ช่องที่ 1 ก็ 0 0คูณ0ได้ 0 0คูณ0ได้ 0 1คูณ0ได้ 0 0คูณ1ได้ 0 1คูณ0ได้ 0 1คูณ0ได้ 0 1คูณ1ได้ 1 1คูณ1ได้ 1 นะคะ ต่อไป เราก็มาดูจากสมการอีก ต่อไปเราก็จะหา A and B and C เราก็จะเอา A and B and C นี่เอา 3 ตัวนี้มาคูณกันนะคะ จะดู 3 ช่องแรกนะคะ ก็คือ0คูณ0คูณ0ได้ 0 0คูณ0คูณ1ได้ 0 0คูณ1คูณ0ได้ 0 0คูณ1คูณ1ได้ 0 1คูณ0คูณ0ได้ 0 1คูณ0คูณ1ก็ได้ 0 1คูณ1คูณ0ก็ได้ 0 นะคะ ต่อไป1คูณ1คูณ1ก็ได้ 1 นะคะ ต่อไปหาตัวไหนต่อก็คือหา A bar and C bar นะคะ A bar and C bar หายังไงก็คือ เราจะเอาช่อง A bar นี่ And C bar ก็คือเอามาคูณกันนะคะ เอา2ช่องนี้มาคูณกัน ก็จะได้1คูณ1ได้1 1คูณ0ได้0 1คูณ1ได้1 1คูณ0ได้0 0คูณ1ได้0 0คูณ0ได้0 0คูณ1ได้0 0คูณ0ได้0นะคะ ต่อไป เราก็เหลือสมการหาจากอันนี้มาบวกกัน เพราะเราได้แล้ว ก็คือ b bar บวก a bar b bar เรามีแล้ว ช่อง b bar เรามีแล้วนะคะ ช่อง b bar เรามีแล้ว นี่เนาะ ช่อง b bar ของเรา ต่อไปมันทำอะไรอยู่ก็คือมัน OR กับ A and B ก็คือเรามีแล้ว A and B ก็คือช่องนี้ เอามาทำอะไรกัน เอามา OR กันก็คือเอามาบวกกันนะคะ อุ้ยขออภัยนะคะ ไม่ใช่ A bar เนาะ เป็น B bar อ๋อ ถูกแล้ว ก็เอา B bar OR กับ A and B ก็จะได้สองช่องนี้มาบวกกัน1บวก0ได้1 1บวก0ได้1 0บวก0ได้0 0บวก0ได้0 0อ๋อ1บวก0ได้1 1บวก0ได้1 0บวก1ได้1 0บวก1ได้1นะคะ ต่อไปเราเหลืออะไร เราเหลือ A B C OR กับ A bar C bar ก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็มาเขียนลงในตารางเลย แล้วเราก็จะเอาช่อง A B C ช่องนี้มา OR กับ A bar C bar ก็คือช่องนี้คือมาบวกกันนะคะ0บวก1ได้1 0บวก1ขออภัยนะคะ0บวก0ได้0 0บวก1ได้1 0บวก0ได้0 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 1บวก0ได้1ต่อไปเราเหลืออะไรคะ นี่เราเหลือช่องสุดท้ายแล้วก็คือเอาสีเขียวเนาะ A B C บวก A bar C bar แล้วก็คูณ C ก็คือ A B C OR A bar C bar แล้วก็ and C นะคะ นี่แล้วก็เป็นช่องสุดท้าย ก็คือเอาช่อง A B C บวก A bar C bar ก็คือช่องนี้ มา and กับช่องนี้ ก็คือเอามาคูณกันนะคะ เอาสองช่องนี้มาคูณกันก็คือมา and กัน คูณเนาะ จะได้ไม่งง เอาเป็นวงกลมดีกว่า ก็0คูณ1ได้0 1คูณ0ได้0 0คูณ1ได้0 1คูณ0ได้0 0คูณ0ได้0 0 1คูณ0ได้0 0คูณ0ได้0 1คูณ1ได้1ต่อไปเราก็ขออนุญาตลบตรงนี้ออกนะคะ ต่อไปเราก็มากลับมาดูที่สมการว่า เราสร้างตารางความจริงจากสมการได้ครบหรือยัง เราก็ได้ครบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เหลือค่า x ค่า x ก็คือเอา b bar or a b แล้วก็ and กับ ก็คือช่องนี้เนาะ and กับ A B C or A bar C bar แล้วก็ and กับ C ก็คือช่องนี้เลย เอามาทำอะไรคะ เอามา and กันก็คือคูณกันนั่นเอง1คูณ0ขออนุญาตใช้สีดำเนาะ1คูณ0ได้0 1คูณ0ได้0 0คูณ0ได้0 0คูณ0ได้0 1คูณ0ได้0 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 1คูณ1ได้1เรียบร้อย อันนี้ก็คือตารางความจริงของเราจากสมการนะคะ ต่อไปทำยังไงต่อ เราก็จะเอาจากตารางความจริงเนี้ยไปลดรูปสมการต้น อันนี้คือสมการต้นนะคะ สมการเริ่มแรกของเราก็คืออันนี้เนาะ ต่อไปเราจะสมการเริ่มแรกของเราเนี่ยมาทำเป็นสมการลดรูปเนาะ ลดยังไง เราก็ใช้ทฤษฎี 10 ข้อของพีชคณิตบูลีนนั่นเอง เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เขียนเท่ากับไว้เนาะ ทำยังไงก็คือ อันดับแรกจะเอา C คูณเข้า ทั้งสองตัวนี้เนาะก็คือ C and เข้าไปในวงเล็บ วงเล็บข้างหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็ดึงลงมาเหมือนเดิม ดึงมาเหมือนเดิม แต่วงเล็บข้างหลังเราเอา C and เข้ามาก็ได้ A ขอไว้ค่ะ A B C C O กับ A bar C bar C เรียบร้อย เราเอาคูณเข้ามาเรียบร้อย ต่อไปทำยังไงต่อคะ เราก็ดูว่ามันตัดกันได้ไหม C กับ C คูณ C ก็จะได้ C เพราะว่ามันตามทฤษฎีนะคะ ก็คือ C คูณ C ได้ C ก็จะได้เหลือแค่ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนตรงนี้ลงมาก่อนนะคะ ก็จะได้ C คูณ C ได้ C ก็จะเหลือ A B C O กับ A bar C bar แล้วก็ C C bar กับ C มันคูณกันจะเหลือ0นะคะ สองตัวนี้คูณกันจะได้0แล้วก็เอา0ไปแอนกับ A bar ก็จะได้เท่ากับ0เหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้เราก็จะเหลือ0ก้อนนี้เราเหลือ0นะคะ ต่อไปเราก็เอาขอเขียนรูปแบบให้มันดูง่ายเนาะ A B C เพราะตรงนี้เราหายนะคะ บวก0ไม่ต้องเอามาเขียนต่อเนาะ นี่เราเหลือ สมการเราเหลือแค่นี้แล้ว แล้วเราจะทำไงต่อ เราจะเอา A B C คูณเข้านะคะ ก็จะได้ A B C B bar บวกกับ A B ก็ A B C ต่อไปทำยังไงต่อ เราก็จับดูว่า B กับ B bar มันคูณกันได้เท่ากับ 0 แล้วก็เอา0ไปคูณ A กับคูณ เอาไป and A กับ and B ก็ได้เท่ากับ 0 เหมือนเดิมนะคะ เพราะ0คูณอะไรก็ได้ 0 ต่อไปบวก A B A B C เราก็มาดูว่า A A คูณ A ได้เท่ากับอะไร A คูณ A ได้เท่ากับตัวมันเองนะคะ ก็คือบรรทัดนี้เราจะเหลือ A B C แล้วก็เท่ากับ 0 บวกอะไรก็ได้ตัวนั้นเนาะ เราก็จะได้เท่ากับ A B C เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็คือเราลดรูปสมการเรียบร้อย ลดรูปสมการเสร็จทำยังไงต่อคะ เราก็จะมาสร้างตารางหลังลดรูปสมการ สร้างเหมือนเดิมค่ะ เราก็ไปยกช่องตาราง A B C ลงมาใส่ตรงข้างล่างหลังลดรูปนะคะ A เราได้ 0 0 0 0 1 1 1 1 B 0 0 1 1 0 0 1 1 C เราได้ 0 1 0 1 0 1 0 1 A B C เราได้เท่าไหร่ เราก็มาดูช่อง A B C ของเรา ช่องนี้เราได้ 0 หมด 1 ตัวข้างล่างนะคะ เอาลงมาเลย ต่อไปเราก็มาดูว่า A and B and C ก็คือ 3 ช่องนี้เนาะ คูณกันก็คือเอามาแอนกันนั่นเอง แอนกันได้ x หลังลดรูปสมการ 0 คูณ 0 ได้ 0 0 คูณ 0 คูณ 1 ได้ 0 0 คูณ 1 คูณ 0 ได้ 0 0 คูณ 1 คูณ 1 ได้ 0 1 คูณ 0 คูณ 0 ได้ 0 1 คูณ 0 คูณ 1 ได้ 0 1 คูณ 1 คูณ 0 ได้ 0 1 คูณ 1 คูณ 1 ได้ 1 เรียบร้อยนะคะ นี่เราก็ได้สมการลดรูปของสมการเริ่มต้นเรียบร้อย เริ่มต้นสมการของเราจะเป็นสมการแบบนี้เนาะ ต่อไปพอเราลดรูปมาเราจะเหลือแค่สมการนี้ก็คือสมการ A B C เรียบร้อยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ